เสร็จสิ้นจากเรื่องของงานกาชาด songkhla ที่ผ่านมาที่นี่นราธิวาสครับเขามีจัดขึ้นมาลาลาครับโดยจังหวัดนราธิวาสเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดและงานประจำปีจังหวัดนราธิวาสประจำปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้สโลแกนรับเพื่อให้ใส่ใจถูกสุขประชาชนครับ จังหวัดนราธิวาสกับรวมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนรวมกันจัดงานกาชาดและงานประจำปีจังหวัดนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดและก็งานประจำปีจังหวัดนราธิวาสนะครับภายใต้สโลแกนรับเพื่อให้ใส่ใจถูกสุขประชาชนโดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้รวม สิบ วัน สิบ คืนที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบประชมพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับโดยจะได้มีกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นการออกร้านดาวากาชาดการจัดนิทรรศการของหน่วยงานราชการต่างๆการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านพื้นถิ่นอัตลักษณ์ชายแดนภาคใต้การจำหน่ายสินค้าราคาถูกจากทั่วประเทศและก็ชมการแสดงจากศิลปินดังมากมายครับ
นอกจากนี้นะคะเขายังมีการประกวดสาวงามนราธิวาสด้วยนะคะในวันที่
ครับ
สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานกาชาดพร้อมกับรับชมการเดินแบบผ้าทอผ้าไทยผ้าทิ้น
อืมครับ
ผ้าลายพระราชทาน แล้วก็ผ้าลายผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดแฟชั่นโชว์ผ้าไทยไซไฮสนุกนะคะ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่เวทีกลางงานกาชาดซึ่งการจัดงานกาชาดแล้วก็งานประจำปีจังหวัดนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสก็ได้จัดทำจำหน่ายสลากกาชาดใบละ ห้าสิบ บาทจำนวน หกหมื่น ฉบับ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท โดยมีรางวัลจำนวน ห้าร้อยสามสิบหก รางวัลเลยนะคะ
อาโต้ย
รางวัลพิเศษก็ไม่ธรรมดาค่ะเป็นทองคำแท่ง
ครับ อืม
น้ำหนัก สิบห้า บาท หนึ่งรางวัล
อ้าว
แล้วก็รางวัลที่หนึ่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ ก็คือรถกระบะ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะทางนี้รายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดค่ะ เขาก็จะนำไปในการบรรเทาทุกข์แล้วก็ช่วยเหลือสงเคราะห์พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ
พลาดไม่ได้นะ
ใช่แล้วสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบพฤษภาคมนะครับหลายคนจะไปงานชายแล้วไม่ใช่ว่างเปิดไปทำการกุศลอย่างเดียวว่างรถเครื่องรถยนต์เลยกันนะเอารถบ้าน
ก็ต้องซื้อสลากด้วย
อ๋อ
ไปว่างอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอุดหนุนสลากกาชาดด้วย หรือว่าใครที่ไปเที่ยวงานก็ไปตักหน้าว่ากาชาดก็ได้ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้ได้ร่วมสนุกกันเพราะฉะนั้น
ใช่แล้วครับ
ก็สามารถไปรวมลุ้นกันได้นะ แล้วก็ไปช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ที่สำคัญไปซื้อของภายในงานนะจะได้ช่วยกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยนะคะ
อืม ครับ